ในวันหยุดฤดูร้อนที่แสนสดใส น้องแก้ว เด็กหญิงตัวน้อยผู้เปี่ยมด้วยความกระตือรือร้น และดวงตาที่เปล่งประกายด้วยความอยากรู้อยากเห็น ได้เดินทางจากเมืองใหญ่มายังบ้านคุณยายที่ตั้งอยู่กลางท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลเป็นครั้งแรก ตลอดเส้นทางที่รถแล่นผ่าน น้องแก้วมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความตื่นตาตื่นใจ ท้องทุ่งสีเขียวขจีสุดลูกหูลูกตา สลับกับผืนนาสีทองที่พลิ้วไหวตามแรงลม ช่างแตกต่างจากตึกสูงระฟ้า และถนนที่แออัดในเมืองที่เธอคุ้นเคย เมื่อมาถึงบ้านคุณยาย น้องแก้วกระโดดลงจากรถด้วยความรวดเร็ว เธอสูดหายใจเข้าเต็มปอด สัมผัสได้ถึงอากาศบริสุทธิ์ที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของดินและหญ้า คุณยายยิ้มต้อนรับหลานสาวด้วยความรักใคร่ น้องแก้ววิ่งสำรวจรอบบ้านอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เธอเห็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา บ่อน้ำเล็กๆ ที่มีปลาแหวกว่าย และแปลงผักสวนครัวที่คุณยายปลูกไว้ แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของน้องแก้วมากที่สุด คือท้องทุ่งที่ทอดยาวออกไปเบื้องหน้า มันดูเหมือนผืนผ้าใบขนาดมหึมา ที่ธรรมชาติบรรจงสร้างสรรค์ขึ้นมา เธอรู้สึกตื่นเต้นกับความกว้างใหญ่ของมัน แต่ในขณะเดียวกันก็ยังไม่เข้าใจถึงความงามที่แท้จริง และคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในท้องทุ่งแห่งนี้ สำหรับเธอแล้ว มันเป็นเพียงพื้นที่โล่งกว้างที่รอคอยการสำรวจ และค้นพบสิ่งใหม่ๆ ในคืนแรกที่บ้านคุณยาย น้องแก้วนอนไม่หลับ เธอได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไรขับกล่อม และเสียงกบเขียดร้องระงมจากบึงน้ำใกล้ๆ มันเป็นเสียงที่แปลกใหม่และน่าสนใจสำหรับเธอ เธอจินตนาการถึงการผจญภัยที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ในใจของน้องแก้วเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความปรารถนาที่จะค้นหาว่าท้องทุ่งแห่งนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เธอไม่รู้เลยว่าการมาเยือนครั้งนี้จะนำพาเธอไปสู่การเรียนรู้ และประสบการณ์อันล้ำค่า ที่จะกลายเป็นของขวัญจากท้องทุ่งที่แท้จริง เช้าวันรุ่งขึ้น น้องแก้วตื่นแต่เช้าด้วยความสดชื่น เธอรีบวิ่งออกไปสำรวจท้องทุ่งทันที แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาอาบท้องทุ่งให้เป็นสีทองอร่าม หยาดน้ำค้างเกาะพราวอยู่บนยอดหญ้า สะท้อนแสงระยิบระยับ เธอเดินไปตามคันนา สัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลของดินใต้ฝ่าเท้า และกลิ่นหอมสดชื่นของธรรมชาติที่โชยมาตามลม น้องแก้วเห็นฝูงนกตัวเล็กๆ บินโฉบเฉี่ยวไปมา จับแมลงกินเป็นอาหาร เธอหยุดยืนมองด้วยความเพลิดเพลิน ระหว่างทางเธอพบกับดอกไม้ป่าหลากสีสันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งดอกหญ้าสีม่วง ดอกบัวสีชมพู และดอกไม้เล็กๆ สีขาวที่ขึ้นแซมอยู่ตามทางเดิน เธอก้มลงดมกลิ่นหอมอ่อนๆ ของดอกไม้เหล่านั้น เธอรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความงดงามที่ซ่อนอยู่ทุกหนแห่ง แม้ว่าน้องแก้วจะยังไม่เข้าใจถึงความหมายที่ลึกซึ้งของท้องทุ่งแห่งนี้ แต่ความรู้สึกตื่นเต้นและความอยากรู้อยากเห็นของเธอ ก็เหมือนของขวัญชิ้นแรกที่ท้องทุ่งมอบให้ เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัย ที่จะเปลี่ยนมุมมองของเธอที่มีต่อธรรมชาติ และชีวิตไปตลอดกาล เธอรู้เพียงว่าวันหยุดฤดูร้อนนี้จะต้องเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำอย่างแน่นอน และเธอก็พร้อมแล้วที่จะเปิดใจเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท้องทุ่งแห่งนี้จะมอบให้เธอ ในเช้าวันที่สองของการมาเยือนท้องทุ่ง น้องแก้วตื่นขึ้นมาด้วยความกระตือรือร้นที่จะออกสำรวจโลกกว้างใบใหม่นี้อีกครั้ง หลังจากรับประทานอาหารเช้าฝีมือคุณยายที่แสนอร่อย เธอก็ขออนุญาตคุณยายออกไปเดินเล่นรอบๆท้องทุ่ง คุณยายกำชับให้ระมัดระวังและไม่ไปไกลเกินไป น้องแก้วรับคำด้วยรอยยิ้มสดใส แล้ววิ่งออกไปอย่างร่าเริง เธอเดินไปตามคันนาที่ทอดยาว สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นข้าวสีเขียวอ่อนที่กำลังเจริญเติบโต บางต้นเริ่มออกรวงอ่อนๆ ให้เห็น น้องแก้วก้มลงมองดูต้นข้าวอย่างพินิจพิเคราะห์ เธอไม่เคยเห็นต้นข้าวที่ยังอยู่ในนามาก่อน เพราะที่บ้านในเมือง เธอเห็นแต่ข้าวสารที่บรรจุอยู่ในถุงเท่านั้น เธอสงสัยว่าข้าวเหล่านี้จะกลายเป็นข้าวสวยที่เรากินกันได้อย่างไร ขณะที่เธอกำลังเดินเพลินๆ อยู่นั้น สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นชายชราคนหนึ่งกำลังก้มๆ เงยๆ อยู่กลางทุ่งนา ชายชราผู้นั้นสวมหมวกสานใบใหญ่ เสื้อแขนยาวสีมอซอ และกางเกงขาก๊วยที่เปื้อนดิน เขาดูเหมือนกำลังทำอะไรบางอย่างกับต้นข้าว น้องแก้วเกิดความสงสัย จึงค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ๆ อย่างเงียบเชียบ เมื่อเข้าไปใกล้พอ เธอจึงเห็นว่าชายชราผู้นั้นกำลังใช้มือเปล่าถอนวัชพืชที่ขึ้นแซมต้นข้าวออกอย่างเบามือ เขาทำอย่างพิถีพิถันและตั้งใจ น้องแก้วยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเอ่ยปากทักทายด้วยความสุภาพ สวัสดีค่ะ คุณลุงกำลังทำอะไรอยู่คะ ชายชราเงยหน้าขึ้นมามองน้องแก้วด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ใบหน้าของเขามีรอยเหี่ยวย่นตามกาลเวลา แต่ดวงตาของเขากลับเปล่งประกายด้วยความเมตตา อ้าว หนูมา
ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลุงกำลังถอนหญ้าให้ต้นข้าวอยู่จ้ะ ถ้าไม่ถอนออกหญ้าพวกนี้ก็จะแย่งอาหารต้นข้าวทำให้ข้าวไม่งาม น้องแก้วพยักหน้าอย่างเข้าใจ คุณลุงเก่งจังเลยค่ะ ทำนาคนเดียวเหรอคะ เปล่าหรอกจ้ะ ลุงมีลูกหลานช่วยกันทำ แต่บางทีลุงก็ชอบออกมาเดินดูนาคนเดียวแบบนี้แหละ มันทำให้ลุงรู้สึกสบายใจ ชายชราตอบพลางยิ้ม ลุงชื่อมีนะจ๊ะ แล้วหนูชื่ออะไรมาจากไหน หนูชื่อแก้วค่ะ มาจากกรุงเทพ มาเยี่ยมคุณยายที่อยู่บ้านโน้นค่ะ น้องแก้วชี้ไปอย่างบ้านคุณยายที่อยู่ไม่ไกลนัก อ๋อ หลานคุณยายทองดีนี่เอง ลุงรู้จักคุณยายของหนูดีเลยล่ะ ลุงมีกล่าวด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง หนูสนใจเรื่องการทำนาเหรอ ค่ะ หนูไม่เคยเห็นนาข้าวของจริงมาก่อนเลยค่ะ น้องแก้วตอบด้วยความตื่นเต้น ลุงมีหัวเราะเบาๆ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้หนูมาหาลุงที่นี่สิ ลุงจะพาไปดูอะไรดีๆ อีกเยอะแยะเลย ลุงจะเล่าเรื่องราวของท้องทุ่งแห่งนี้ให้หนูฟัง รับรองว่าหนูจะต้องชอบ น้องแก้วดีใจมาก เธอขอบคุณลุงมีแล้วรีบวิ่งกลับบ้านไปเล่าเรื่องราวให้คุณยายฟัง คืนนั้นน้องแก้วหลับฝันดี เธอรู้สึกว่าท้องทุ่งแห่งนี้เริ่มมอบของขวัญชิ้นใหม่ให้เธอแล้ว นั่นคือมิตรภาพและความรู้จากผู้ใหญ่ที่เปี่ยมด้วยประสบการณ์ เธอตั้งตารอคอยวันพรุ่งนี้ที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากลุงมี
เช้าวันรุ่งขึ้น น้องแก้วตื่นแต่เช้าด้วยความกระตือรือร้น ที่จะไปพบลุงมีตามที่ได้นัดหมายไว้ เธอแต่งตัวเรียบร้อยและรีบวิ่งไปที่ทุ่งนาทันที เมื่อไปถึง เธอก็เห็นลุงมีกำลังยืนรออยู่แล้ว พร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่นบนใบหน้า สวัสดีค่ะคุณลุง น้องแก้วทักทายอย่างสดใส สวัสดีจ้ะน้องแก้ว วันนี้ลุงจะพาหนูไปรู้จักกับสิ่งสำคัญที่สุดของท้องทุ่งแห่งนี้ นั่นก็คือ ข้าวของเรานี่แหละ ลุงมีกล่าว พลางผายมือไปยังทุ่งนาสีเขียวขจี ลุงมีพาน้องแก้วเดินลึกเข้าไปในทุ่งนา เขาอธิบายถึงวงจรชีวิตของต้นข้าว ตั้งแต่การเป็นเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ ที่ถูกหว่านลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ การเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าที่แข็งแรง การแตกกอออกรวง และการออกดอกออกผลจนกลายเป็นเมล็ดข้าวสีทองที่พร้อมจะเก็บเกี่ยว หนูรู้ไหมว่ากว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมาให้เรากิน ชาวนาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหน ลุงมีถาม น้องแก้วส่ายหน้า ไม่ทราบค่ะคุณลุง เราต้องเตรียมดิน ต้องดำนา ต้องดูแลไม่ให้วัชพืชมาแย่งอาหาร ต้องคอยดูเรื่องน้ำ เรื่องปุ๋ย และต้องคอยไล่นกไล่แมลงอีกด้วย ลุงมีอธิบาย บางปีฝนแล้ง บางปีน้ำท่วม เราก็ต้องสู้กับธรรมชาติ เพื่อให้ได้ข้าวมาเลี้ยงปากท้องของเราและคนอื่นๆ น้องแก้วก้มลงมองต้นข้าวที่อยู่ตรงหน้า เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าข้าวที่เรากินกันอยู่ทุกวัน จะต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อน และต้องใช้ความพยายามของชาวนามากขนาดนี้
เธอหยิบเมล็ดข้าวเปียกที่ร่วงอยู่บนพื้นขึ้นมาดูอย่างพินิจพิเคราะห์ มันเป็นเมล็ดเล็กๆ ที่ดูธรรมดา แต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของผู้คน ลุงมีชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของน้ำและดิน น้ำคือชีวิตของข้าว ดินคือบ้านของข้าว ถ้าไม่มีน้ำ ไม่มีดินที่อุดมสมบูรณ์ เราก็ไม่มีข้าว เขาอธิบายเพิ่มเติมว่าชาวนาต้องรู้จักดูแลรักษาแหล่งน้ำและผืนดินให้ดี เพื่อให้สามารถปลูกข้าวได้อย่างยั่งยืน น้องแก้วรู้สึกทึ่งกับความรู้ของลุงมี เธอเริ่มมองเห็นคุณค่าของข้าว และอาชีพชาวนาในมุมมองที่แตกต่างออกไป จากที่เคยคิดเป็นเรื่องธรรมดา เธอกลับรู้สึกเคารพและชื่นชมในความพยายามและความอดทนของชาวนาทุกคน คุณลุงคะ หนูอยากช่วยคุณลุงทำนาบ้างจังเลยค่ะ น้องแก้วเอ่ยขึ้นด้วยความตั้งใจ ลุงมียิ้ม ดีเลยจ้ะน้องแก้ว การได้เรียนรู้ด้วยตัวเองจะทำให้หนูเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น วันนั้นน้องแก้วได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับคุณค่าของอาหาร การทำงานหนัก และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เธอรู้สึกว่าท้องทุ่งแห่งนี้ได้มอบของขวัญชิ้นสำคัญให้เธออีกชิ้นหนึ่งแล้ว นั่นคือความเข้าใจในคุณค่าของชีวิต และสิ่งรอบตัวที่เธอไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน
หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของข้าวจากลุงมีแล้ว น้องแก้วก็เริ่มมองท้องทุ่งด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เธอไม่ได้มองเห็นแค่เพียงพื้นที่กว้างใหญ่ แต่เห็นถึงชีวิตและความพยายามที่ซ่อนอยู่ทุกอณู ในช่วงบ่ายของวันนั้น น้องแก้วตัดสินใจออกไปเดินเล่นในทุ่งหญ้าใกล้บ้านคุณยาย ทุ่งหญ้าแห่งนี้เต็มไปด้วยหญ้าสูงที่พลิ้วไหวไปตามแรงลม และดอกไม้ป่าเล็กๆ หลากสีสันที่ขึ้นแซมอยู่ทั่วไป ขณะที่เธอกำลังเดินทอดน่องไปเรื่อยๆ น้องแก้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงหนึ่ง มันเป็นเสียงที่ไพเราะและชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย เหมือนเสียงเพลงที่บรรเลงโดยธรรมชาติ เธอหยุดเดินและเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นดังมาจากสายลมที่พัดผ่านยอดหญ้าและดอกไม้ เสียงหญ้าเสียดสีกันเบาๆ เสียงใบไม้ไหวระริก และเสียงกระซิบของลมที่พัดพาเอาความเย็นสบายมาให้ น้องแก้วหลับตาลงและสูดหายใจเข้าลึกๆ เธอรู้สึกได้ถึงความสงบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ความวุ่นวายในเมืองที่เธอเคยเจอมา ดูเหมือนจะเลือนหายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงความรู้สึกผ่อนคลายและเป็นอิสระ เธอเดินไปตามเสียงเพลงของสายลม สังเกตเห็นว่าดอกไม้เล็กๆ ที่ขึ้นอยู่ตามทางเดินนั้น มีรูปร่างและสีสันที่แตกต่างกันออกไป บางดอกมีกลีบสีขาวบริสุทธิ์ บางดอกมีสีเหลืองสดใส และบางดอกก็มีสีม่วงอ่อนโยน เธอหยุดอยู่ข้างดอกหญ้าดอกหนึ่งที่กำลังพลิ้วไหวไปตามแรงลมอย่างอ่อนช้อย น้องแก้วก้มลงมองดูมันอย่างใกล้ชิด เธอเห็นหยดน้ำค้างเล็กๆ เกาะอยู่บนปลายยอดหญ้า สะท้อนแสงแดดยามบ่ายระยิบระยับเหมือนเพชรเม็ดเล็กๆ เธอไม่เคยสังเกตเห็นความงามเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้มาก่อนเลย ในเมือง เธอเคยแต่รีบเร่งและมองข้ามสิ่งรอบตัวไปเสมอ
เสียงเพลงจากสายลมยังคงบรรเลงต่อไป น้องแก้วรู้สึกเหมือนธรรมชาติกำลังขับกล่อมเธอให้เข้าสู่ภวังค์แห่งความสุข เธอใช้เวลาอยู่ในทุ่งหญ้าแห่งนั้นนานหลายชั่วโมง เพียงแค่เดินเล่น ฟังเสียงลม และชื่นชมความงามของดอกไม้เล็กๆ น้อยๆ เธอรู้สึกว่านี่คือช่วงเวลาที่เธอได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง และได้สัมผัสกับความสงบที่หาได้ยากในชีวิตประจำวัน เมื่อแสงแดดเริ่มอ่อนลง น้องแก้วก็เดินกลับบ้านด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เธอรู้สึกสดชื่นและมีพลังงานเต็มเปี่ยม เธอรู้แล้วว่าของขวัญจากท้องทุ่งในวันนี้คือความสงบและความงามจากธรรมชาติ ที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเธอ และทำให้เธอได้เรียนรู้ที่จะชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว เธอตั้งใจจะกลับมาฟังเสียงเพลงจากสายลมในทุ่งหญ้าแห่งนี้อีกบ่อยๆ
วันรุ่งขึ้น น้องแก้วตัดสินใจออกสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ ในท้องทุ่ง เธอเดินไปตามทางเดินเล็กๆ ที่ลุงมีเคยบอกไว้ว่า มีบึงบัวที่สวยงามซ่อนอยู่ ไม่นานเธอก็มาถึงบึงน้ำขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยใบบัวสีเขียวเข้ม และดอกบัวสีชมพูอ่อนที่กำลังชูช่อรับแสงแดดอ่อนๆ ยามเช้า บรรยากาศรอบบึงดูเงียบสงบและร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่รอบๆ ให้ร่มเงา น้องแก้วเดินไปนั่งลงบนโขดหินริมบึง เธอจ้องมองผิวน้ำที่นิ่งสงบ สะท้อนภาพท้องฟ้าและก้อนเมฆอย่างสวยงาม ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงอบอบดังขึ้นมาจากกอบัว น้องแก้วมองหาต้นเสียง และพบว่ามีกบตัวเขียวอ้วนกลมกำลังกระโดดเล่นอยู่บนใบบัวอย่างสนุกสนาน ไม่ไกลกันนัก เธอก็เห็นปลาตัวเล็กๆ หลายตัวกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำอย่างรวดเร็ว น้องแก้วรู้สึกตื่นเต้น เธอไม่เคยเห็นกบและปลาในธรรมชาติใกล้ขนาดนี้มาก่อน เธอเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของพวกมันอย่างเงียบๆ กบกระโดดจากใบบัวใบหนึ่งไปยังอีกใบหนึ่ง บางครั้งก็ดำลงไปในน้ำแล้วโผล่ขึ้นมาใหม่ ส่วนปลาตัวเล็กๆ ก็ว่ายวนไปมาเป็นฝูง ดูเหมือนกำลังหาอาหารกิน เธอเริ่มคิดถึงสิ่งที่ลุงมีเคยสอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ บึงบัวแห่งนี้เป็นเหมือนโลกใบเล็กๆ ที่มีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน กบกินแมลง ปลาตัวเล็กกินแพลงก์ตอน และใบบัวก็เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์น้ำหลายชนิด ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ ขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการเฝ้าดูสัตว์ตัวน้อยอยู่นั้น เธอก็เห็นแมลงปอตัวหนึ่งบินมาเกาะอยู่บนดอกบัวสีชมพู ปีกบางใสของมันสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ น้องแก้วรู้สึกทึ่งในความงามของธรรมชาติที่สร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์เหล่านี้ขึ้นมา เธอใช้เวลาอยู่ที่บึงบัวนานหลายชั่วโมง เธอได้เรียนรู้ว่าแม้จะเป็นเพียงบึงน้ำเล็กๆ แต่ก็เต็มไปด้วยชีวิตและความหลากหลายทางชีวภาพมากมาย เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า ธรรมชาติไม่ได้มีแค่ความสวยงามภายนอก แต่ยังมีความซับซ้อนและสมดุลที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ภายใน เมื่อถึงเวลาต้องกลับบ้าน น้องแก้วรู้สึกอิ่มเอมใจ เธอรู้ว่าของขวัญจากท้องทุ่งในวันนี้ คือความเข้าใจในความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศที่สมบูรณ์ เธอตั้งใจว่าจะกลับมาเยี่ยมเพื่อนตัวน้อยในบึงบัวแห่งนี้อีกครั้ง และจะพยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
หลังจากที่ได้สำรวจบึงบัว และเรียนรู้เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆแล้ว น้องแก้วก็เริ่มมองเห็นความงามและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในทุกๆที่ วันต่อมา เธอออกเดินเล่นไปตามทุ่งดอกไม้ป่าที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านคุณยาย ทุ่งดอกไม้แห่งนี้เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสันส่งกลิ่นหอมอ่อนๆไปทั่วบริเวณ ขณะที่เธอกำลังเดินชมดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นผีเสื้อตัวหนึ่งกำลังบินวนอยู่รอบๆดอกไม้สีม่วง ผีเสื้อตัวนั้นมีปีกสีส้มสดใส ตัดกับลวดลายสีดำที่สวยงาม น้องแก้วรู้สึกตื่นเต้น เธอไม่เคยเห็นผีเสื้อที่สวยงามขนาดนี้มาก่อน เธอจึงตัดสินใจเดินตามผีเสื้อตัวนั้นไปอย่างเงียบๆ เพื่อไม่ให้มันตกใจ ผีเสื้อตัวนั้นบินจากดอกไม้ดอกหนึ่งไปยังอีกดอกหนึ่ง ดูดกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ น้องแก้วเดินตามไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผีเสื้อตัวนั้นบินไปเกาะอยู่บนใบไม้ใบหนึ่ง เธอยืนมองมันอย่างใกล้ชิด และสังเกตเห็นว่าปีกของมันมีลวดลายที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนมาก ขณะที่เธอกำลังเฝ้าดูผีเสื้ออยู่นั้น เธอก็นึกถึงเรื่องราวที่เคยเรียนมาในโรงเรียนเกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อ ผีเสื้อไม่ได้เกิดมาเป็นผีเสื้อที่สวยงามเลยในทันที แต่ต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายขั้นตอน ตั้งแต่การเป็นไข่ หนอน ดักแด้ และสุดท้ายจึงกลายเป็นผีเสื้อที่โบยบินอย่างอิสระ น้องแก้วเริ่มมองหาหนอนและดักแด้ เธอเดินสำรวจไปตามต้นไม้และใบไม้ต่างๆ และในที่สุด เธอก็พบหนอนตัวอ้วนสีเขียวกำลังกินใบไม้อย่างเอร็ดอร่อย ไม่ไกลกันนัก เธอก็พบดักแด้สีน้ำตาลที่ห้อยอยู่ใต้ใบไม้ น้องแก้วรู้สึกทึ่งกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ เธอไม่เคยคิดเมื่อก่อนว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เหล่านี้จะมีความอดทน และผ่านการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เธอใช้เวลาอยู่ในทุ่งดอกไม้แห่งนั้นนานหลายชั่วโมง เธอได้เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ อย่างผีเสื้อ หรือแม้แต่มนุษย์อย่างเธอเอง ทุกคนล้วนต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงและเติบโต เพื่อที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เมื่อแสงแดดเริ่มอ่อนลง น้องแก้วก็เดินกลับบ้านด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เธอรู้สึกว่าท้องทุ่งแห่งนี้ได้มอบของขวัญชิ้นสำคัญให้เธออีกชิ้นหนึ่งแล้ว นั่นคือบทเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต เธอตั้งใจจะนำบทเรียนนี้ไปปรับใช้ในชีวิตของเธอ และจะเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตจากผีเสื้อแล้ว น้องแก้วก็เริ่มมองเห็นความหมายที่ลึกซึ้งในสิ่งมีชีวิตรอบตัว วันต่อมา เธอออกเดินเล่นไปตามป่าละเมาะเล็กๆ ที่อยู่ท้ายทุ่งนา ที่นั่นมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นขึ้นอยู่รวมกัน ให้ความร่มรื่นและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเล็กๆ มากมาย ขณะที่เธอกำลังเดินชมต้นไม้อย่างเพลิดเพลิน สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นรังนกเล็กๆ รังหนึ่งที่สร้างอยู่บนกิ่งไม้สูง รังนกนั้นทำจากกิ่งไม้เล็กๆ และใบหญ้าสานกันอย่างประณีต น้องแก้วรู้สึกตื่นเต้น เธอไม่เคยเห็นรังนกในธรรมชาติใกล้ขนาดนี้มาก่อน เธอจึงตัดสินใจหยุดยืนมองอย่างเงียบๆ ไม่นานนัก เธอก็เห็นแม่นกตัวหนึ่งบินกลับมาที่รัง ในปากของมันมีหนอนตัวเล็กๆ คาบอยู่ แม่นกค่อยๆ ป้อนหนอนให้กับลูกนกตัวเล็กๆ ที่ส่งเสียงเจี๊ยบๆ อยู่ในรัง ลูกนกอ้าปากกว้างรอรับอาหารด้วยความหิวโหย น้องแก้วยืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจ เธอเห็นถึงความรักและความห่วงใยที่แม่นกมีต่อลูกน้อย เธอเฝ้าดูแม่นกเลี้ยงลูกน้อยอยู่เป็นเวลานาน แม่นกบินเข้าบินออกเพื่อหาอาหารมาป้อนลูกๆ อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย บางครั้งพ่อนกก็บินมาช่วยหาอาหารด้วยเช่นกัน น้องแก้วสังเกตเห็นว่าลูกนกตัวเล็กๆ นั้นยังไม่มีขนเต็มตัว และยังบินไม่ได้ พวกมันต้องพึ่งพาพ่อแม่ในการหาอาหารและดูแลปกป้อง น้องแก้วเริ่มคิดถึงครอบครัวของเธอ เธอคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่คอยดูแลเอาใจใส่เธอมาตลอด เธอรู้สึกซาบซึ้งในความรักและความอบอุ่นที่ได้รับจากครอบครัว เธอเข้าใจแล้วว่าความรักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่เพียงใด และครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เธอใช้เวลาอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งนั้นนานหลายชั่วโมง เธอได้เรียนรู้ว่าความรักและความผูกพันของครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของนก หรือครอบครัวของมนุษย์ ทุกคนล้วนต้องการความรัก ความอบอุ่น และการดูแลเอาใจใส่จากคนที่รัก เมื่อแสงแดดเริ่มอ่อนลง น้องแก้วก็เดินกลับบ้านด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เธอรู้สึกว่าท้องทุ่งแห่งนี้ได้มอบของขวัญชิ้นสำคัญให้เธออีกชิ้นหนึ่งแล้ว นั่นคือบทเรียนเกี่ยวกับความรักและความอบอุ่นของครอบครัว เธอตั้งใจจะกลับไปกอดคุณพ่อคุณแม่ให้แน่น ๆ และจะบอกรักพวกท่านให้บ่อยขึ้น
หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องราวความรักความผูกพันของครอบครัวจากรังนกแล้ว น้องแก้วก็เริ่มมองเห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในทุกช่วงเวลาของวัน ในคืนนั้นหลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จ ลุงมีก็ชวนน้องแก้วออกไปเดินเล่นที่ทุ่งนาอีกครั้ง คืนนี้เดือนมืด เหมาะแก่การดูอะไรบางอย่างที่สวยงามที่สุดในท้องทุ่งเลยล่ะ ลุงมีกล่าวด้วยรอยยิ้มลึกลับ น้องแก้วรู้สึกตื่นเต้น เธอไม่รู้ว่าลุงมีจะพาเธอไปดูอะไร เมื่อเดินไปถึงกลางทุ่งนาที่มืดมิด น้องแก้วก็ต้องตะลึงกับภาพที่เห็นตรงหน้า ทั่วทั้งทุ่งนาเต็มไปด้วยแสงระยิบระยับเล็กๆ นับพันนับหมื่นดวง แสงเหล่านั้นกระพริบเป็นจังหวะ บางก็ลอยขึ้นสูง บางก็ลอยต่ำลงมาใกล้ๆ มันคือแสงของหิ่งห้อยที่กำลังโบยบินอยู่เต็มท้องทุ่ง น้องแก้วไม่เคยเห็นหิ่งห้อยมากมายขนาดนี้มาก่อน เธอเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์หรือในหนังสือเท่านั้น สวยจังเลยค่ะคุณลุง น้องแก้วอุทานด้วยความตื่นเต้น ดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความมหัศจรรย์ ใช่จ้ะน้องแก้ว หิ่งห้อยพวกนี้จะออกมาเล่นแสงกันในคืนเดือนมืดแบบนี้แหละ ลุงมีอธิบาย มันเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่หาดูได้ยากในเมืองใหญ่ น้องแก้วยืนมองแสงหิ่งห้อยเหล่านั้นอย่างไม่ละสายตา เธอรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในโลกแห่งเทพนิยาย แสงเล็กๆ เหล่านั้นเต้นระบำอยู่กลางความมืดมิด สร้างบรรยากาศที่สวยงามและน่าประทับใจอย่างยิ่ง ลุงมีเล่าให้น้องแก้วฟังว่า หิ่งห้อยเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่สามารถผลิตแสงได้เอง แสงของหิ่งห้อยเกิดจากปฏิกิริยาเคมีในร่างกายของมัน และแสงที่กระพริบเป็นจังหวะนั้น ก็เป็นเหมือนภาษาที่หิ่งห้อยใช้สื่อสารกันเพื่อหาคู่ น้องแก้วรู้สึกทึ่งกับความรู้ของลุงมี เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ อย่างหิ่งห้อย จะมีความลับที่น่าสนใจซ่อนอยู่มากมายขนาดนี้ เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า ธรรมชาติเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความงดงามที่ซ่อนอยู่ทุกหนแห่ง เพียงแค่เราเปิดใจและสังเกตให้ดี เธอใช้เวลาอยู่ในทุ่งนาแห่งนั้นนานหลายชั่วโมง เธอได้เรียนรู้ว่าความมหัศจรรย์และความงดงามของธรรมชาติไม่ได้มีแค่ในเวลากลางวันเท่านั้น แต่ในยามค่ำคืนก็มีความงามที่แตกต่างออกไป และความงามเหล่านั้นก็สามารถสร้างความสุขและความประทับใจให้กับเราได้ไม่แพ้กัน เมื่อถึงเวลาต้องกลับบ้าน น้องแก้วรู้สึกอิ่มเอมใจ เธอรู้ว่าของขวัญจากท้องทุ่งในวันนี้ คือความมหัศจรรย์และความงดงามที่ซ่อนอยู่ยามค่ำคืน เธอตั้งใจจะจดจำภาพแสงหิ่งห้อยเหล่านั้นไว้ในใจตลอดไป และจะพยายามมองหาความงามและความมหัศจรรย์ในทุกๆ สิ่งรอบตัว